โอ้โหรีบมากได้กินหรือเปล่า ได้กินหรือเปล่านะคะเสียงไม่ได้นะคะเสียงไม่ได้โอ้โหดูอาปากกว้างมากเลยนะคะ หมดแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็พบกับเราช่องพังพี่ดาวนะคะแม่ๆนู่นค่ะ ดูนะคะ ดูเดินอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะแม่ๆ วันนี้ก็ ทำคลิปนะคะให้กับแม่ๆนะคะได้รับชมนะคะ ความสวยนะคะแม่ๆความน่ารักของพังพี่ดาวนะคะ ดูนะคะแม่ๆสำรวจของกินก่อนนะคะน้องน้ำมีกล้วยนะคะมีกล้วย เดี๋ยวต้องซ่อนไว้ก่อนนะคะแม่ๆ เดี๋ยวซ่อนไว้ข้างหลังดูว่าพี่ดาวจะได้กินหรือเปล่านะคะ น้องน้ำจะลองสั่งดูนะคะว่าพังพี่ดาวน่ะจะทำตามหรือเปล่านะคะแม่ๆโอ้โหรีบมากได้กินหรือเปล่า ได้กินหรือเปล่านะคะแม่ๆ สวัสดีค่ะพี่ดาสวัสดีค่ะสวยๆไหนคะขาด้วย ขา
สวย
โอ้
มากนะครับสวัสดีครับ
ดูนะคะแม่ๆนี่น้อยค่ะได้กินจริงๆด้วยพี่ดาว ไปแล้วไม่ยอมนะคะแม่ๆคือสองลูกกินไม่แรงหรือเปล่า ทีแรกมองนะคะมอง ยาวยังไง โอ้พี่ดาวล้างแผลก่อนนะคะแม่ๆพี่ดาวบอกขอตัวล้างแผลก่อนค่ะ เป็นยังไงพี่ดาว ไหนสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยพี่ดาวนี่มีกล้วยให้ด้วยนะคะกล้วย เอาไหม โอ้ดูแม่ๆดูทำเมินนะคะดูทำเมินโอ้โห เมินกล้วยนะคะ ไม่สนใจกล้วยสองลูกเลยนะคะแม่ๆ คือเราเอามาแค่สองลูกนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีออเดอร์กล้วยให้กับพังพี่ดาวนะคะแม่ๆแต่ไปขโมยมาให้สองลูกก่อนนะคะ อ้าวพี่ดาว ขอบคุณค่าก่อน <laughs> ขอบคุณค่าสวยๆก่อนไหนทำยังไงขอเสียงหน่อย พี่ดาวขอเสียง ไหนเสียง เสียงนะเสียงเสียง โอ้เสียง เสียงนะเสียงไม่เสียงก่อน เสียงก่อน บอเสียงเสียง <laughs> เสียงไม่ได้นะคะเสียงไม่ได้โอ้โหดูอาปากกว้างมากเลยนะคะ หมดแล้วสองลูก <laughs> คือกล้วยสองลูกนี่ไม่สนใจนะคะ ที่แรกนึกว่าแต่สนใจแต่ไม่ใช่นะคะแม่ๆไม่ได้สนใจกล้วยของเรานะคะ ดูยืนดูยืนนะคะแม่ๆนิ่งที่ไหนล่ะคะ คนทำแผลก็ทำไปค่ะ คนป่วยก็เดินค่ะ เดินค่ะแม่ๆ ขยับนิดค่ะขยับนิดเนาะ คุณหมอก็เดินตามสิคะคุณหมอ ทำไงได้ล่ะคะผู้ป่วยซนนะคะแม่ๆผู้ป่วยซนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ทำนะคะนิ่งก่อนนะคะแม่ๆยังไม่ทำนะคะ คุณหมอยังไม่ทำต้องนิ่งก่อนนะคะ หมุนและหมุนและ หมุนหมุนหมุนเอาไงเอาไง เอาหมุนมาอีกข้างนะคะแม่ๆเวลาทำแผลนะคะพี่ดาวของเรานี้จะซนนะคะแม่ๆจะไม่นิ่งนะคะอาการนิ่งไม่มีนะคะแม่ๆคุณหมอปั๊มไปค่ะคุณหมอ ปั๊มไปนะคะคนป่วยก็เดินไปค่ะแม่ๆเอา นี่นะคะคนป่วยก็เดินค่ะ คุณหมอก็ทำนะคะแม่ๆคุณหมอทำนะคะ ดูค่ะ ต้องมีคนคุมนะคะสองคนนะคะแม่ๆมาคุณหมอทำแผลนะคะอีกคนต้องเรียกไว้นะคะเอาไงล่ะ ดูนะคะ ต้องมีคุณหมอแล้วก็พยาบาลอีกหนึ่งท่านนะคะแม่ๆต้องควบคุมพังพี่ดาวนะคะทำแผลนะคะ ซนไม่นิ่งนะคะเรื่องนิ่งไม่มีแต่เรื่องกินนะมีนะคะแม่ๆ <laughs> ดูค่ะดูค่ะ จะนิ่งได้ยังไงนะคะดูนะคะแม่ๆอ้าวไม่ให้เดินก็ขอโยกเอาก็แล้วกันนะคะ <laughs> คือไม่ได้ทำอีกอย่างก็ต้องขอทำอีกอย่างก็แล้วกันนะคะ นิ่งไม่ได้ค่ะความนิ่งอยู่ไม่เป็นนะคะ เอาชนรถไปเลยพี่ดาวบอกถ้าไม่ให้เดินก็ชนรถเอาก็ได้นะคะ <laughs> ดูค่ะดูทำนะคะแม่ๆนี่ <laughs> เดินก่อนนะคะ พยาบาลคุมไม่อยู่เอาคันค่ะคันค่ะ คุณหมออยู่ข้างล่างพยาบาลอยู่ข้างบนนะคะ นิ่งไม่ได้นะคะ ขอเดินหน้าหน่อยถอยหลังหน่อยก็ได้นะคะ ดูนะคะแม่ๆ ไม่ให้เดินก็ขอโยกเอานะคะ เราก็ทำแผลให้กับพังพี่ดาวนะคะทุกๆวันนะคะแม่ๆอาบน้ำเสร็จนะคะเราก็ทำแผลให้นะคะ ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ในทุกๆวันการทำแผลให้กับพังพี่ดาวก็แสนที่จะยากลำบากนะคะ ต้องมีทั้งคุณหมอแล้วก็พยาบาลนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นความนิ่งของพังพี่ดาวไม่มีนะคะแม่ๆ ดูค่ะ ไม่มีคนคุมนะคะ ดูทำหน้านะคะแม่ๆดูทำหน้าค่ะ พยาบาลข้างหลังก็ทำไปสิคะ คนป่วยก็จะขอเดินนะคะแม่ๆค่อยๆนะคะทีละก้าวนะคะนี่เห็นไหมคะนิสัยของพังพี่ดาวนะคะแม่ๆนี้คือเขาจะค่อยๆเดินทีละก้าวนะคะ คือนิ่งไม่ได้ค่ะนิ่งไม่ได้นะคะ นิ่งไม่ได้ความนิ่งไม่มีนะคะ คุณหมอก็ทำไปสิคะ คนป่วยก็จะเดินเล่นนะคะ ทำไม่ให้เดินก็โยกค่ะโยกโยกอีกแล้วนะคะโยกอีกแล้วอ้าวมีขโมยเดินหนึ่งก้าวอีกนะคะแม่ๆเขาจะค่อยๆทำนะคะดูนะคะหันซ้าย หมุนนะคะเวลาทำแผลนี่จะหมุนรอบวงกลมเลยนะคะแล้วแต่อารมณ์นะคะ แล้วแต่อารมณ์ของเขานะคะแม่ๆตามอารมณ์ค่ะดูค่ะเดินไปหน้านะคะ <laughs> เขาจะค่อยๆนะคะคือเขารู้นะคะอาบน้ำเสร็จนะเขาจะได้เข้าหมู่ในหมู่บ้านเพราะว่าเข้าไปในหมู่บ้านนะคะเขาจะได้ทานเป็นกล้วยเป็นอ้อยต้นกล้วยอะไรแบบนี้นะคะแม่ๆเขาก็จะรีบนะคะเขาก็จะรีบดูนะคะ หมุนไปอีกข้างแล้ว เอาไงดูถอยหลังเดินหน้านะคะ ถอยก้าวเดินหน้าเอาได้ทุกอย่างนะคะแม่ๆดูค่ะ ดูทำนะคะ ดูทำหน้าดูทำหน้างวกซ้าย แล้วก็งวกขวานะคะเดินหน้าไปอีกหนึ่งก้าว สองก้าวนะคะ ค่อยๆนะคะค่อยๆทีละนิดนะคะทีละนิดคุณหมอของเราก็ทำไปสิคะเดินไปด้วยทำไปด้วยนะคะแม่ๆ พี่ดาวบอกทำแผลต้องทำใจนะคะนี่มีผายลมด้วยนะคะความสุขนะคะแม่ๆทำไปสิพี่ดาวบอกนะคะดูค่ะแม่ๆถอยหลังและ มีถอยมีเดินนะคะ นิ่งไม่ได้นะคะ กว่าจะทำแผลเสร็จนี้ปาไปครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จนะคะแม่ๆก็อย่างนี้นะคะทุกวันนะคะ คุณหมอของเรานะคะจะต้องเดินตามเวลาทำแผลนี้ต้องโอ้โหออกกำลังกายกับพังพี่ดาวนะคะแม่ๆอยู่นิ่งๆไม่เป็น ต้องได้เดินนะคะแต่ถ้ามีของกินอาจจะนิ่งนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดินเดิน เดินนะคะแม่ๆดูนะคะคือเดินเดินออกจากรถ คือค่อยๆขยับทีละก้าวทีละก้าวนะคะ จนเหมือนกับแบบโอ้โห คือเขาฉลาดมากเลยนะคะ นิ่งแล้วค่ะนิ่งแล้วค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราก็ทำแผลเสร็จแล้วนะคะแม่ๆกว่าจะเสร็จนะคะ เอาหอบเหมือนกันนะคะแม่ๆเวลาทำแผลนะคะแม่ๆทุกวันนะคะ ต้องเป็นแบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะ บรรยากาศในการทำแผลของพังพี่ดาวนะคะ ดูนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็ทำแผลเสร็จแล้วค่ะ เตรียมตัวเข้าหมู่บ้านกันนะคะ วันนี้ก็ จบคลิปนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ พ่อๆแม่ๆพี่ๆทุก ๆ ท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ ไว้แจ้งเตือนนะคะ ได้รับชมคลิปดีๆนะคะ จากช่องพังพี่ดาวนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ